โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม เจ็ด บาป Idle RPG นะครับในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึง tier list นะครับตัวละครที่ใช้ได้ดีมากๆในช่วงต้นเกม ยันปัจจุบันเนี่ย late game ก็ยังใช้ตัวละครพวกนี้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครสีม่วง สีส้มอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าหลายๆคนที่เป็นสายงบน้อยสายฟรีอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนว่าบางทีตัวละครที่มันเป็นแบบโอ้โห ตัวระดับสีทอง Legendary เนี่ยการที่เราจะทำให้มันเป็นระดับแบบ หก ดาว แปด ดาว มันค่อนข้างยากใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยจะมาใช้ตัวละครพวกสีส้ม สีม่วง ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาบอกแล้วกันว่าปัจจุบันเนี่ยคนที่ค่าพลังเนี่ยติดอันดับ top เซิร์ฟหรือว่าแบบอันดับ หนึ่ง ใน ห้า เนี่ยปัจจุบันเขายังใช้ตัวอะไรกันอยู่นะครับหลักๆเลยตัวนี้ครับ ตอนแรกเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นใครใช้นะ แต่ว่าพอหลังๆเนี่ยนะครับแบบว่า late game แล้วเนี่ยเออเขายังใช้ตัวนี้กันอยู่นะครับนะก็คืออัพมาประมาณแบบสี่ดาวแดงประมาณนี้ ซึ่งตัวละครตัวนี้เป็นตัวสีม่วง สามารถอัพศักยภาพได้ตั้งแต่ต้นเลยนะครับนี่ตั้งแต่ต้นเลยสามารถอัพได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้ข้อดีของเขาคือโจมตีเมื่อติด cri เนี่ยจะมีโอกาส stun ศัตรูเออสร้าง damage ค่อนข้างแรงนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วมัน stun ศูนย์จุดหก แต่ว่า cooldown ห้าวินะแล้วก็ตัวนี้เมื่อใช้ skill เนี่ยนะครับโดนเป้าหมายเนี่ยเราจะเพิ่มอัตรา critical สิบหกเปอร์เซ็นต์ให้ตนเองนาน สิบ วิดีนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่ใช้ในปัจจุบันนะครับดีมากๆเป็นอีกหนึ่งตัวที่ถ้าใครอัพแล้วเนี่ยอย่างที่บอกเนาะว่าตัวละครบางตัวเนี่ยนะครับถ้าเราอัพดาวมามันมีขีดจำกัดของเลเวลใช่ไหมแต่ว่าตัวละครสีม่วงเนี่ยมันอัพง่ายอัพได้ถึงเลเวลแปดสิบแล้วใช่ไหมอ่าแล้วก็ตัวละครอีกตัวหนึ่งคือนางเอกนะครับอ่านางเอกเนี่ยนะครับอลิสเนี่ยตัวเนี้ยนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่ใช้กันเพราะว่าตัวของนางเนี่ยสามารถลดพลังโจมตีอีกฝ่ายได้คือตีธรรมดาเนี่ยไม่ต้องติด cri นะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะลดพลังโจมตีอีกฝ่าย สิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ ulti เนี่ยเป็นการฟื้นฟู สิบ วินาทีนะครับอ่าหนึ่งวิเนี่ยจะฟื้นฟูพลังชีวิตตามพลังโจมตีของผู้ไล่ตามพลังโจมตีนะขอย้ำ สิบสามเปอร์เซ็นต์ตามพลังโจมตีของผู้ไล่นะนาน สิบ วินาทีนะประมาณนี้แต่ว่าถ้าตัวเนี้ยนะครับเราอัพดาวมาเยอะแล้วเนี่ยนะครับใช้ตัวนี้ได้แต่คราวนี้มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่ใช้แทนกันได้ก็คือตัวนี้ ถ้าอัพดาวพอๆกันเนี่ยเขาจะเลือกใช้ตัวนี้อ่าแต่อย่างที่บอกตัวนี้มันเป็นตัวสีส้มมันหายากใช่ไหมเขาก็เลยจะมาใช้ตัวนี้อ่าประมาณนั้นแล้วคราวนี้สองตัวละครเนี่ยเป็นตัวสีม่วงที่ใช้กันปัจจุบันนอกนั้นไม่มีใครใช้ตัวอื่นเลยนะครับแล้วคราวนี้มาที่ตัวละครสีส้มที่เป็นตัวแบกของผมแล้วโดน nerf แล้วก็คือตัวนี้นะครับตัวเนี้ยนะครับอ่าไวโยเนี่ยตัวเนี้ยมันจะมีอมตะตอนแรกแปดวิ นะปัจจุบันเหลือหกวินะครับเพราะเพราะเพราะตอนนั้นเนี่ยมันจะมีตัวละครอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวอ่าระดับ Legendary เลยนะครับก็คือตัวยักษ์ อมตะสิบวิ อ่าแล้วตัวสีส้มมันอมตะแปดวิอ่ะคนก็แห่มาใช้ไอตัวนี้กันหมดเข้าใจไหมปัจจุบันโดน nerf เหลือหกวิอ่าบางคนก็ใช้บางคนก็ไม่ใช้แล้วนะครับส่วนใหญ่ก็ยังเห็นใช้อยู่แล้วก็ตัวเนี้ยนะครับมันมีแบบเพิ่มอัตราหลบหลีกให้ตนเองด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวยืนที่แม่งแบบผมเอาไดอาน่าแจกฟรีออกเพราะว่าเราจะได้ตัวละครสีทองมาคือไดอาน่าตัวนี้ใช่ไหมอ่าเดเน่เนี่ยตัวเนี้ยเราจะได้แบบมาฟรีอยู่แล้วเพราะฉะนั้น เราใช้ไปก่อนแต่พอหลังๆเนี่ยเปลี่ยนและเปลี่ยนเป็นตัวนี้อ่าประมาณนี้นะครับเนาะแล้วคราวนี้ตัว damage ที่ผมมองว่าแรงแบบแรงชิบหายเลยเนี่ยนะครับแบบแรงมากๆเลยเนี่ยนะครับตัวนี้ ของเท่ากันหรือน้อยกว่าแต่ทำ damage ได้อันดับหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยถ้าไปลงแบบไปเจอสายพลังก็คือสายสีแดงเนี่ยมันจะ damage แรงขึ้นด้วย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการยิงธนูครั้งนี้นะเมื่อเมื่อเมื่อติด critical เนี่ยจะสร้าง damage เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะและถ้ายิงสายกำลังเนี่ยแรงขึ้น เก้าสิบเปอร์แล้วก็ ulti เนี่ยนะครับ ulti มันดีตรงนึงคือมันยิงแล้วใช่ไหมมันลด damage critical อีกฝ่ายด้วยอ่าแต่ก็เป็นตัวหนึ่งที่ใช้ได้นะครับผมมองว่า damage แม่งแรงแบบแรงชิบหายเลยแล้วก็ตัวนี้นะครับแจกฟรีแรงเหมือนกันติด cri สร้าง damage หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับและก็ถ้าสมมุติเราใช้ ulti เนี่ยเป็นตัวละครที่เอามาลงด่านนี้ได้ดีมาก เพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวละครแบบเออแป๊บนึงนะ เพราะว่าตัวละครเนี่ยมันจะแบบกระจายกันใช่ไหม monster เนี่ยครับแล้วตัวของไอเมเลโอดัสเนี่ยมัน skill หมู่ แบบกว้างมากอะนะครับ อ่ะเนี่ยมันมาปุ๊บเนี่ย skill มันหมู่มากมันแบบตู้มเลยอะมันจะเป็นแบบสีดำๆแบบบนพื้นนะครับปั๊มเนี่ยตัวแรกที่ใช้นะคอยดูนะ เนี่ยกระจุกกันเนี่ยไม่รู้ว่าตั้มเนี่ยเห็นไหมบางทีเนี่ยตายทั้งทีมเลยนะเออตอนที่แบบ damage มันสุดเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเอามาลงด่าน อ่ะเอามาลงด่านนี้ได้ตัวละครพวกกว้างๆแล้วก็ตัวเมโลดัสเนี่ยถ้าอัพติด cri เนี่ยมันจะค่อนข้างโหดเหมือนกันเป็นอีกหนึ่งตัวแต่อย่างที่บอกคือมันตีใกล้ด้วยไอตัวนักธนูมันตีไกลไงมันเลยมีโอกาสซอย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 นะครับประมาณนี้เนาะตัวนี้เอามาใช้ลงด่านนี้ได้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตาลุงตาลุงตอนผมเล่นเซิร์ฟมาเลเซียเนี่ยมีอีเวนต์แจกฟรีนะ มีอีเวนต์แจกฟรีนะครับแต่ว่าปัจจุบันไม่มีแล้วนะครับเอาออกไปแล้วอีตาลุงตัวนี้นะครับ ข้อดีของตาลุงคนนี้คือตีธรรมดามีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ สร้าง damage เป็นวงกว้าง สอง เมตรถึง ห้า เมตรและโจมตีสายสีเขียวเนี่ยนะครับแรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันตีธรรมดาไม่ต้องติด cri ข้อดีนะครับแล้วมันตีไกลมากระยะระยะของเขาเนี่ยคือ ห้าสิบ เมตรไกลมากนะครับเป็นตัวละครตีไกล ulti เนี่ยสร้าง damage เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าระยะ สอง เมตรเนาะนะครับแล้วก็โจมตีสายพลังชีวิตหรือสีเขียวเนี่ยแรงขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีเหมือนกันนะครับแล้วคราวนี้เราจะมาดูแบบตัวละครที่แบบตึงๆนะปัจจุบันเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าด่านหลังๆเนี่ยไม่มีตัวฮิวแพ้ คนแบบหลายๆคนอ่ะ top หนึ่งก็ยังใช้ตัวนี้ top หนึ่งของเซิร์ฟเนี่ยยังใช้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ไปดูด้วยว่าปัจจุบันเขาใช้ตัวอะไรกันบ้างนะ top หนึ่งเนี่ยยังใช้ตัวนี้เลย เพราะว่าโจมตีธรรมดามีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ฟื้นฟูพลังชีวิต หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์จากพลังโจมตีของตนเอง แต่ก่อนเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้คือได้ buff นะครับอ่าแล้วก็ได้ต้านทาน cri สิบสองเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ แล้วก็ skill เนี่ยนะเป็นการทำให้ฝ่ายติดตวนไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ ตัวนี้คือเน้นโจมตีธรรมดา ก็มีโอกาส heal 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 เพราะฉะนั้นเล่นแค่พลังโจมตีก็พอนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เอ่อแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็คราวนี้มาดูตัวละครนี้อ่าตัวนี้ก็ใช้ดีเหมือนกัน แต่แล้วแต่คนจะใช้ไม่ใช้นะ ตัวเนี้ยนะครับมันเป็นการโจมตีแล้วถ้าติด cri เนี่ยจะลดความเร็วโจมตีอีกฝ่ายอ่าบางคนไม่อยากใช้ก็ได้นะครับ ultimate เนี่ยเป็นการทำให้เราได้รับ damage เนี่ยนะครับเป็นศูนย์หนึ่งครั้ง ทั้งทีมนะ skill นี้คือเป็นการ buff เพื่อนให้เราได้รับ damage เนี่ยนะครับไม่โดน damage หนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้นบางทีที่แบบบอสมาปุ๊บตุ้มเนี่ยนะครับเราต้องเอาตัวนี้มาเป็นคนแรกให้ให้ buff ไงแล้วเราจะไม่ได้รับ damage นะหนึ่งครั้งอ่าเอามาเจอด่านที่แบบ one shot เราตายเนี่ยตัวนี้ต้องใช้นะครับอ่าประมาณนี้เนาะแล้วก็ตัวนี้โคตรดีครับ ตัวนี้คือมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะลดพลังป้องกันสุดท้ายของอีกฝ่าย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ตัวตีบอส เพราะว่าเกมนี้ผ่านด่านธรรมดาก็ต้องตีบอส ถ้าไม่มีตัวนี้ค่อนข้างยากนะครับ ตัวนี้ดีนะใช้ skill ultimate เนี่ยนะครับโจมตีแล้วจะทำให้ฝ่ายได้รับ damage สิบแปดเปอร์เซ็นต์นาน สิบ วิใช่ไหมนะครับประมาณนี้แล้วก็ลดพลังป้องกันสุดท้ายด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็ยังดีไม่เท่า skill สองอยู่ดี skill ตีธรรมดาเนี่ยลดตั้ง ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับตัวนี้เอามาไว้ในทีมก็ดีแล้วนะครับประมาณนี้ถือว่าค่อนข้างดีแล้วตัวพวกนี้ที่ผมใช้อยู่นะแล้วก็จะมีอีกหลายตัวละครนะครับที่ดีๆเลยตัวนี้ ลดความเร็วโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าโจมตีติด cri นะอ่าติด cri จะลดความเร็วโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์แล้วตัวนี้อ่า ulti เนี่ยนะครับจะทำให้อีกฝ่ายติดเลือดไหลสร้าง damage ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นาน สิบ วิประมาณนั้นเนาะต่อวิก็คือสร้าง damage ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เอามาเป็นตัว damage ได้ แต่ว่าก็ถ้าใครไม่ได้อยากใช้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเอ่อตัวอ่าตัวนี้คนก็ใช้อยู่เหมือนกันนะตัวนี้เป็นยั่วยูครับทำให้ศัตรูเนี่ยมากระจุกอยู่กับเรา ซึ่งจะใช้ได้กับด่านที่แบบว่ามันจะมีบอสบางด่านมาประมาณ สี่ห้า ตัว แล้วแม่งวิ่งหาล้วงตัวหลัง สังเกตว่าผมจัดทีมแบบนี้นะ มันไม่ตีตัวนี้นะ มันวิ่งไปตีตัวนี้เลย เออ มันจะมีบอสบางตัวที่เป็นแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นมันจะต้องใช้ตัวละครยั่วยุมาช่วย ซึ่งจะมีตัวนี้ อ่า ยั่วยุใช่ไหม แล้วก็ skill ของเขาก็คือฟื้นฟูพลังชีวิต แต่คนไม่ค่อยนิยมนะ คนจะไปนิยมอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ มียั่วยุเหมือนกันนะครับเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นการสร้าง barrier อ่าสร้าง barrier เนี่ยดูดซับ damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากพลังชีวิตสูงสุด เพราะฉะนั้นเขาจะเอาตัวนี้มายืนคู่กับอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้ สองตัวนะอ่าอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งของเซิร์ฟตอนตอนประมาณ สอง สัปดาห์ก่อนเขาเล่นตัวนี้นะครับ แล้วก็เล่นตัวนี้มาผ่านด่าน อ่าเนี่ยสองตัวเลยนะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้คือใช้เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็คราวนี้เนี่ยนะครับเขาจะมาใช้ตัว นี้ ปัจจุบัน top เซิร์ฟใช้ตัวนี้กันนะครับ ไม่รู้ว่าโดน buff หรือเปล่านะโจมตีเมื่อติด cri เนี่ยสร้าง damage แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะโจมตีกับธาตุปัญญาหรือว่าสีเหลืองหรือว่าสีทองเนี่ยแรงขึ้นใช่ไหม ulti นะครับ ulti เนี่ยจะเป็นการโจมตีทำให้อีกฝ่ายเนี่ยนะครับโดน damage แล้วติดพิษใช่ไหมสร้าง damage สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับนาน สิบ วิแล้วก็ลดพลังป้องกันสุดท้าย เพราะฉะนั้นสามารถใช้ตัวนี้ แบบมันเป็นตัวละครที่มันเหมือนกับตัวนี้แหละนะครับผมเลยเล่นตัวนี้มากกว่า เพราะว่าลดพลังป้องกันสุดท้ายอ่ะ นะเลือกใช้ได้ ผมว่าตัวนี้ดีกว่านะอ่าผมว่าตัวนี้ดีกว่า แล้วแต่มุมมองนะนะครับประมาณนี้แต่ว่าอันดับ top เซิร์ฟเขาไปเลือกใช้ เลือกใช้ตัวนี้นะ ผมก็เลยรู้สึกว่าเออหรือว่า status มันเยอะกว่า เออนะครับเพราะว่าเราไม่ได้มีของเท่าเขาไงใช่ไหมอ่าแล้วก็ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่เหมือนนักธนู เหมือนนักธนูตัวนี้เลย แม่ง damage แรงชิบหายนะครับ แรงแบบแรงจัด ถ้าเป็นเซิร์ฟมาเลเซียจะมีเติม ครั้งแรกจะได้มาประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้นะครับก็อย่างที่บอกถ้าติด cri สร้าง damage แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์สร้าง damage กับสายสีฟ้าแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ulti เนี่ยจะเป็นการโจมตีแล้วทำให้อีกฝ่ายติดเลือดไหลนะครับ ประมาณนี้เนาะง่ายๆเลย แล้วก็ตัวนี้นะครับมีฮิตแล้วตัวนี้ฮิตแล้วนะครับฮิตฮิตแล้วตัวนี้ก็คือมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะสร้าง damage หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมในขอบเขตอ่ะเมื่อโจมตีสำเร็จจะทำให้เป้าหมายติด knockback อ่ะก็คือติดลอยอะไรประมาณนั้น ซึ่งบอกได้เลยว่าตัวแม่งโกง มันเป็นตัวโจมตีตัวหนึ่งอะนะครับ เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องติด cri นะ ตัวที่ไม่จำเป็นต้องติด cri แล้วมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยดีมาก และคุณดูขอบเขตของเขาอะสร้าง damage หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์แรงเกือบเท่าเมลิโอดัสอะเมลิโอดัสคือต้องติด cri ถึงจะสร้าง damage หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแต่ตัวนี้สร้าง damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเป็น damage แบบวงกลมวงกว้างอะนะหนึ่งเมตรคูณหกเมตรอะนะครับแล้ว knockback อีกต่างหากอะนะแล้วก็ ulti เนี่ยอย่างที่บอกก็คือสร้างโล่ barrier นะจากพลังชีวิตตัวเอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ดีเหมือนกันดีนะครับ เอ่อตัวนี้อ่ะใช้ได้นะครับก็คือโจมตีเมื่อเกิด cri เนี่ยจะลดความเร็วอีกฝ่าย สิบเปอร์เซ็นต์นะครับลดลดลดความเร็วโจมตีนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ ใช้ skill เนี่ยจะทำการ ลดอัตราป้องกัน critical อีกฝ่ายก็คือเราโจมตีติด cri แล้วแรงขึ้นประมาณนั้นนะครับมันจะมีแบบว่าลดพลังป้องกันใช่ไหมกับลดอัตราอะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องมาดูที่ตรงนี้ด้วยนะ อันเนี้ยนะครับ อันนี้เป็นต้านทาน ถ้าลดต้านทานเนี่ยนะครับ จะเป็นการที่เราโจมตีแล้วมีโอกาสติด cri ง่ายขึ้น ตัวนี้ป้องกัน ป้องกันเนี่ยก็คือโดน damage แล้ว ลดลงใช่ไหม เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้นะครับ มันเป็นการลด ลดป้องกันใช่ไหม อ่ะ อันนี้คือลดป้องกัน critical แสดงว่าเราโจมตีติด cri แรงขึ้นประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าถ้าใครอยากได้ตัว boost damage ก็เล่น เพราะว่าช่วงแรกๆเขาก็เล่นตัวนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้แหละ อย่างที่ผมบอก อ่า หลักๆคือจะใช้กันแค่ประมาณนี้จริงๆนะ ตัวนอกนั้นเนี่ยไม่เห็นใช้เลยนะครับ นอกนั้นไม่เห็นใช้ แล้วก็เดี๋ยวมาดูอันดับปัจจุบันที่เป็นเซิร์ฟมาเลเซียเขาเล่นกัน ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเซิร์ฟไทยแล้วเนาะ แต่ว่าจัดอันดับผมเนี่ยก็ยังอยู่ในเซิร์ฟมาเลเซียอยู่ดีนะ ถึงจะสามารถเติมเงินได้แล้วก็ตาม เนี่ยอันดับหนึ่งเขาพลังแบบ สามจี แล้วอะนะครับ คือแม่งมาไกลมากนะ ตัวละครที่ใช้เนี่ยของเขาเปลี่ยนเยอะแล้ว แต่ว่ายังใช้ตัวสีส้ม เห็นไหม อมตะครับ ของมันดีอะนะ อมตะหกวิอะนะ เห็นไหม ตัวเนี้ยต้องใช้ เห็นไหม นอกนั้นเปลี่ยนเป็นตัวสีทองหมดแล้ว แต่ว่าปกติคนเนี้ยเขาใช้ตัวสีทองแค่บันแล้วก็คิง นอกนั้นตัวสีส้มหมด แสดงว่าปัจจุบันเขาเริ่มแบบตัวตึงแล้วไง ของตึงนะ อันดับสองเนี่ย เห็นไหม ตัวนี้ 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 เห็นไหม เนี่ย เล่นประมาณนี้เลยครับ ประมาณนี้เลยนะ อันดับสามนะครับ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหม ห้า เห็นไหม นี่ครับ อันดับสี่ หนึ่ง อมตะ เห็นไหม เล่นวนกันแค่นี้จริงๆครับ บอกเลยว่าเล่นวนกันแค่นี้ เพราะว่าตัวทองมันหายากครับ โอกาสออกมันน้อยเนี่ยเห็นไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ คนนี้เล่นบ้างก็ได้ แต่ผมไม่ค่อยเห็นใครเล่นนะ มันเป็นตัวที่ทุกๆห้าวิจะสร้าง damage กับอีกฝ่าย อ่า นะ ประมาณนั้น ก็ถ้าใครอยากเล่นก็ได้เหมือนกัน ถ้าดาวเยอะ เดี๋ยวผมพาไปอ่าน skill แล้วกัน นี่ เห็นไหม นี่ เห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ย เห็นไหม ใช้แบบ ใช้กันแพร่หลายมาก ตัวละครพวกนี้เห็นไหมนี่ เห็นไหมครับ นี่ เนี่ย ใช้กันอยู่แค่นี้จริงๆนะ นี่ครับ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย เราลองใช้ตัวละครที่ผมบอกได้เนาะ แต่ว่าตัวเนี้ย ผมลองใช้แล้วมัน ผมว่ามันเฉยๆนะ ไอตัว ไอตัวนี้ ถึงดาวเยอะก็ตามอ่ะนะ เนี่ย ทุกๆห้าวิมันจะสร้าง damage นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ศัตรูหนึ่งตัว สร้าง damage กับสายสีฟ้าแรงขึ้นใช่ไหม แล้วก็ skill นี้เป็นสร้าง damage ใส่ศัตรูเลยนะครับ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าโดนเป้าเนี่ย ก็จะทำให้อีกฝ่ายเนี่ยถอน buff อะไรประมาณนั้น ซึ่งผมลองแล้วอ่ะ ขนาดของเยอะกว่านะ เลเวลเยอะกว่า สู้ damage ของไอ้นี่ไม่ได้ เออ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยผมว่าแม่งตัวแบกเลย <laughs> ตัวแบกของจริงอ่ะ ลองมาวัด damage ดูได้นะ ก็หลักๆคือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะเป็นประมาณนี้ ตัวละครช่วงต้นเกมเนี่ย ถ้าใครเปิดกาชาแล้วได้ตัวนี้เยอะนะครับ อัพตัวนี้ แล้วก็อัพตัวนางเอกไปก่อนก็ได้ เออ แล้วก็มาเล่นตามผมก็ได้ส่วนตัวผมคิดว่าผมจะเล่นแบบเอาตัวแบบ เอาตัวนี้ออกนะ เอาตัวนี้ออกแล้วเปลี่ยนมาเป็นตัว นี้อ่าเอามาเป็นตัวนี้ก็ได้เอามาเป็นตัว damage อีกหนึ่งตัวเอามาช่วยนะครับแต่ว่าตัวอมตะต้องมีอยู่นะอ่าอะไรประมาณนี้แล้วก็อาจจะเอาตัวอื่นเนี่ยออกมาด้วยก็ได้ อย่างเช่นตัวเมลิโอดัสเนี่ยอาจจะถอดออกแล้วมาเล่นตัวนี้อ่าประมาณนี้เพราะว่ามันอัพได้ไกลกว่ามันอัพได้เลเวลแปดสิบอะนะครับง่ายๆเนาะก็หลักๆ คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะประมาณนี้นั่นเองนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์ด้วยเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ